เราอย่าลืมนะว่าจิตของเรานั้นเป็นอวิชชา สิ่งใดที่เรายังไม่แน่ใจ ก็นิ่งไว้ อย่าเพิ่งทำ อย่าเพิ่งเอา ให้ถามผู้รู้เสียก่อนว่านี่ควรหรือไม่ควร แล้วมันก็ผิดพลาดน้อยหรือไม่ผิด แต่เห็นว่าเขาทำเคยได้ยินบ่อยๆว่าเขาทำกันอย่างนั้น แต่ง่ายๆแต่ว่าอาราธนาศีลทำไมถึงใช้วิสงวิสงด้วยล่ะ เห็นเขาทำกันมาอย่างนั้น พระพุทธเจ้าอนุญาตศีลอะไรไว้ต่ำสุด ศีลหน้าแต่ถ้าวิสงเดิมครบห้าด้วย ถ้าไปพูดอย่างนี้ความเข้าใจ อันนั้นก็ต้องสอนให้เขาอาราธนาศีลสี่ศีลสามบ้าง วันนี้เราไม่ต้องการจะรักษาศีลหน้าข้อห้าของงดเว้นไว้ อาราธนาศีลสี่ แล้วก็ถ้าไม่บอกพระก็ไม่รู้จะให้ศีลสี่เอาข้อไหนตั้งต้น เป็นคนจะฆ่าสัตว์ล่ะจะว่ายังไงล่ะ เนี่ย มันไม่ถูก การถวายข้าวพระ การสมาทานศีลหน้าที่ใช้แผงแฝงไป มีเมื่อเมื่อสามสี่สิบปีมานี้ โดยผู้ที่ <coughs> เรียนมากรู้มากศึกออกมาแล้วหากินกับโรงโรงพิมพ์จีนพิมพ์ อ่าแบบ พิธีการทางพุทธศาสนาขึ้นที่เรียกว่า สาธารณูปการ คือเป็นมหา ทางพ่อก็ค้นคว้ามันจนพบแล้วมันมาอย่างไงเพราะมันสงสัยเรื่อง สร้างข่าวพระ เขาค้นมันจนพบ คำอ้างของเขาก็ว่า ศาสนาพราหมณ์นั้น เวลาเขามีพิธีต่างๆอันเป็นมงคล เขาก็จะต้องเส้นตั้งเครื่องเซ่นสังเวยขึ้นบูชา เทพเจ้า มีการบวงสรวงมีกล่าวกล่าวคำอัญเชิญ เราซึ่งเป็นชาวพุทธ แม้พระพุทธเจ้าจะนิพพานไปแล้วก็นานก็ตาม ถ้าเราจะตั้งข้าวขึ้นถวายพระองค์ ก็คงไม่ผิดอะไร นะเขาว่าอย่างนั้น แล้วมันเหมือนกันว่าอะไรเราพระเจ้า เทวดาทั้งหลายมันยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้า ท่านเข้าสู่พระนิพพานแล้วมันมีวิญญาณอะไรจะมาท่องเที่ยวอยู่ไปเช่นอะไรอ่ะ ไปเช่นพระพุทธเจ้างั้นเลย ไม่ถูก ไม่ถูกทีเดียว ผิดทั้งนั้นไม่มีตรงไหนเลย